สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็กลับมาพบกันอีกครั้งในเพจสอนภาษาอังกฤษ OumEasyEnglish เก่งภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียวค่ะ ในหัวข้อวันนี้นะคะอุ่มก็จะมาพูดถึงแอปพลิเคชันที่คุณควรต้องมีในโทรศัพท์มือถือแอปพลิเคชันที่อุ่มพูดถึงนะคะก็คือแอปพลิเคชันที่เป็น Dictionary ที่จะช่วยให้เราหาข้อมูลคำศัพท์ที่เราอยากรู้แล้วก็ความหมายของคำศัพท์แล้วก็ตัวอย่างเดี๋ยวมาดูกันนะว่าอุ่มใช้แอปตัวไหนบ้างนะคะในมือถือที่อุ่มโหลดมาเนี่ยก็จะมีทั้งหมด สี่ แอปพลิเคชันที่เป็นแอปพลิเคชัน Dictionary นะคะจริงๆแล้วมันมีเยอะมากเลยโหลดมาดูหลายตัวแล้วแล้วก็สี่ตัวนี้เป็นสี่ตัวที่รู้สึกว่าชอบแล้วก็อยากจะแชร์ในวันนี้นะคะและนี่นะคะก็คือตัวของแอปพลิเคชันสี่ตัวที่อุ่มบอกนะตัวแรกตัวนี้ก็คือ English Thai Dictionary นะคะแล้วก็ตัวที่สองเนี่ยเป็น English Pronunciation ตัวที่สามเป็น Dictionary จาก Cambridge ส่วนตัวสุดท้ายเป็นของ Merriam-Webster นะทั้งสี่ตัวนี้นะคะมีความแตกต่างกันเดี๋ยวอุ่มจะมาบอกว่ามันดียังไงแล้วก็มันต่างกันยังไงค่ะวิธีการดาวน์โหลดตัวของแอปพลิเคชันทำได้ง่ายมากเลยนะคะเพียงแค่คุณกดเข้าไปใน App Store ตัวนี้แล้วก็สามารถที่จะ search หาชื่อได้ตามที่อุ่มแจ้งไปนะคะเดี๋ยวอุ่มจะโพสต์ไว้ให้ว่าแต่ละตัวมันชื่ออะไรแล้วก็ทุกคนสามารถไปดาวน์โหลดได้เดี๋ยวเรามาดูที่แอปตัวแรกกันก่อนนะคะแอปตัวแรกก็คือ English Thai Dictionary ความพิเศษของแอปตัวนี้นะคะมันจะช่วยเราในการหาคำศัพท์จากไทยเป็นอังกฤษแล้วก็จากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยคือหาได้สองแบบเลยถ้าเรานึกภาษาไทยออกเราก็พิมพ์ภาษาไทยแต่ถ้าเราได้ภาษาอังกฤษเราอยากรู้ว่าภาษาไทยมันแปลว่าอะไรเราก็พิมพ์ภาษาอังกฤษลงไปค่ะเดี๋ยวอุ่มจะทำตัวอย่างให้ดูนะคะสมมุติว่าอยากหาความหมายของคำว่า house พอเรากดไปที่คำว่า house นะคะมันก็จะมีความหมายที่เป็นภาษาไทยมาให้ทีนี้มันสามารถออกเสียงได้ให้เรากดที่รูปสปีกเกอร์ข้างบน
House.
มันก็จะออกเสียงให้ด้วยถ้าเราอยากจะเซฟเป็น favorite เราก็กดที่หัวใจ วิธีการที่เราเซฟเป็น favorite เนี่ยเวลาที่เราอยากจะไปดูย้อนหลังเราสามารถกดเข้าไปดูในแฟ้มที่เป็นรูปหัวใจข้างบนได้ค่ะมันก็จะมีคำศัพท์ที่เราเซฟเอาไว้หลังจากนั้นนะคะให้เราลองพิมพ์เป็นภาษาไทยดูดีกว่าบ้าน ก็จะขึ้นมาแล้วก็เลือก ก็จะมีความหมายนะคะ เป็นภาษาอังกฤษของคำว่าบ้าน แล้วก็มีภาษาไทยข้างล่างที่มันเป็นคำอื่นๆที่มัน relate กับคำว่าบ้าน เช่นคำว่าเออบ้านพักค่ะออกเสียงได้ไหมลองกดดู
เป็นภาษาอังกฤษให้ค่ะก็ออกเสียงได้
บ้าน
ออกเสียงภาษาไทยด้วยบ้านก็ต่อมาค่ะ
ไหมลองกดดู ออกเสียง
English pronunciation ตัวนี้เนี่ยอุ่มชอบเพราะว่าเวลาที่เราพิมพ์เข้าไปเนี่ยเขาก็จะออกเสียงให้เรา เราสามารถที่จะเลือกได้ว่าอยากให้การออกเสียงนั้นน่ะเป็น accent แบบอเมริกันหรือแบบ British English นะคะ ซึ่งวิธีการเลือกคือให้เราเลือกที่ธงด้านบน มันก็จะมีให้เลือก ยู เค กับ ยู เอส สมมุติว่าเราเลือกที่ ยู เอส นะคะ เราพิมพ์คำศัพท์ที่เราต้องการหาไป ก็กด
House.
ตรง speaker มันก็จะออกเสียง ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราให้ออกเสียงอีกครั้งหนึ่งเราก็กดซ้ำตรงข้างล่าง
House.
คำศัพท์นั้นจะถูกเซฟลงมาข้างล่างแล้ว มันก็จะมี list ของคำศัพท์ที่เราเคยหาไว้ตรงนี้เราสามารถกดไล่ฟังได้
Kitty. Ploy. Butsava.
อันนี้ชื่ออุ๋มนะคะ
Jelly.
อย่างเงี้ยมันก็หาได้ ถ้าเราอยากให้มันออกเสียงเป็น ยู เค
House. Kitty. Jelly.
อย่างเงี้ยเปลี่ยนเสียงเป็น ยู เค แล้วนะ ง่ายมากเลยนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งอันที่ที่ดีที่ชอบเลย สามารถกดสไลด์เพื่อ delete อย่างนี้ได้เลยถ้าเราไม่เอานะคะอ่ะ อันนี้ก็เป็นตัวของ English pronunciation ใครที่อยากโหลดมาแบบเพื่อเอาไว้ฝึกออกเสียงเป็นสำเนียง ยู เอส ยู เค แล้วก็โหลดแอปนี้มาได้นะคะ พิมพ์ภาษาไทยได้ไหมไหนลองดูซิ
Ban.
ได้ด้วย แต่มันก็จะออกเสียงเป็นเป็นคนต่างชาติออกเสียงภาษาไทย
Ban.
อย่างนี้ คือดิกนี้จะไม่ได้แปลให้เฉพาะออกเสียงอย่างเดียวนะคะ โอเค ตัวต่อมาค่ะ เป็น dictionary ที่เป็นของ Cambridge ซึ่ง dictionary ของ Cambridge เนี่ย อุ่มชอบตรงที่ว่าเหมือนกันมีการออกเสียงทั้ง ยู เอส และ ยู เค เดี๋ยวเราไปดูคำนี้ที่หาไว้คือคำว่า house สมมุติว่าเราต้องการจะหาคำศัพท์เราก็กดไปที่รูปของนี่เขาเรียกว่าแว่นขยาย เราก็พิมพ์ลงไป แล้วกดแว่นขยายเพื่อค้นหา โอเคค่ะคำศัพท์มันก็จะมาในนี้เห็นไหมอ่ะเราเลือกได้ว่าเราอยากให้ออกเสียงแบบไหน ยู เค เราก็กดที่ลำโพง ยู เค ยู เอส เราก็กดที่ลำโพง ยู เอส house นะกับ ยู เค ซึ่ง ยู เอส ยู เค คำนี้ออกเสียงเหมือนกัน ถ้าเราดูจากคำอ่านเราจะเห็นมันจะมีคำอ่านอยู่ข้างๆการออกเสียงนะคะ ถ้ามันเป็น plural คือเป็นพหูพจน์ล่ะออกเสียงยังไง
Houses.
Houses.
อ่ะเราก็เลือกนะว่าเราชอบสำเนียงไหนนะคะ houses ทีนี้มันก็จะบอกด้วยว่าคำว่า house เนี่ยเป็นคำนามนะ เป็นคำนามแปลว่าอะไร แล้วก็มีตัวอย่างให้ข้างล่างนะคะ มีรูปให้ด้วย บางอันถ้ามีรูปได้มันจะมีรูปให้ อ่า นี่ก็จะเป็นความหมาย เนี่ยมันจะมีแบบ example อ่ะที่มันมากับประโยค ซึ่งมันสำคัญมากบางทีเราแบบเปิดคำศัพท์ไปแล้วเราอยากจะ รู้ว่าเฮ้ยถ้ามันอยู่ในประโยคมันใช้ยังไงเนี่ย หรือว่าเราอยากจะได้ประโยคที่มันเกี่ยวกับคำศัพท์เนี้ยเขามีตัวอย่างให้นะ เราก็สามารถกดเข้าไปดูได้ แล้วก็มีแบบตัวนี้ก็คือคำ synonym นะคะคำเหมือน คำที่มันคล้ายๆกับคำว่า house หรือมัน relate กับคำว่า house นั่นแหละเขาก็จะมีมาให้ เช่นคำว่า apartment คำว่า dorm พวกเนี้ยมันก็จะเป็นแบบคำศัพท์ในกลุ่มเดียวกันกับคำว่า house เนี่ยนะคะ ก็อันนี้ดี ชอบตรงที่มีตัวอย่างแล้วก็มีออกเสียงได้สองภาษา นะ โอเคนะคะ ตรงนี้ก็ด้วยตัวของ Cambridge Dictionary เองเนี่ย มันสามารถที่จะกดเข้าไปใน ฟังก์ชันเกี่ยวกับ grammar เห็นไหมคะ มันจะมีตรงขีดสามขีดด้านบนอ่ะที่เขาให้กด อันนี้เราเข้าไปดูได้ มันก็จะมีพวกพวกแบบข้อมูล grammar ที่เราอยากจะเข้าไปเรียนรู้ เช่น adjective adverb คืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็มีบอกด้วยเห็นไหม แต่มันก็เป็นการอธิบายแบบสั้นๆ ไม่ได้ เหมือนเฉพาะ สำคัญสำคัญของเนื้อหานั้นนะคะ อ่ะโอเค อ่ะอันนี้ก็เป็นตัวของ Cambridge Dictionary และตัวสุดท้ายค่ะ ตัวสุดท้ายนี้คือ Merriam-Webster ตัวนี้ชอบเพราะว่าเป็นอีกอันนึงที่ก็ทำให้เราแบบได้ตัวอย่างของคำมากขึ้น สมมุติเราไปหาใน Cambridge แล้วตัวอย่างมันอาจจะน้อยไป เรามีอีกสักตัวหนึ่ง Dictionary อีกตัวหนึ่งเปิดหาตัวอย่างได้ ตัวนี้เวลาเราเข้ามาเราก็สามารถ search ได้เลย ก็ผมจะใช้ search คำเดิมแล้วกันเนาะ อ่ะ อันนี้นะคะ เราเข้ามาเสร็จก็เข้ามาดู มันก็จะมีการออกเสียงเหมือนกันเนาะ กด
House.
แล้วถ้าเราจะให้มันออกเสียงอะเรากดตรงรูปของ speaker เสียงมันก็จะมาละ นี่มันก็จะมีความหมายเหมือนกัน เห็นไหม แล้วก็จะมีแบบ ข้อมูลอ่ะ house มีคำที่มัน relate กับ house คือบางทีอ่ะศัพท์หนึ่งตัวค่ะ มีหลายความหมาย ถ้าเราเปิดแค่ดิกไทยอ่ะ มันจะได้แค่ความหมายเดียว แต่ถ้าเราเปิดดิกอังกฤษอังกฤษอ่ะ ความหมายมันจะมาแบบอีกเพียบเลย เราก็เลือกดูนะว่าเราจะใช้คำว่า house มันเป็น verb ก็ได้เห็นไหมคะ เป็น verb ก็ได้อะเป็นคำนามก็ได้ เราจะใช้แบบไหนเราเราก็ต้องมาเลือกดู เนี่ยมันมีตัวอย่างให้ด้วยนะ นี่นะคะ อันนี้คือ synonym กับ antonym ก็คือคำเหมือนกับคำต่าง เราก็สามารถกดเข้าไปดูได้ อันนี้คือตัวอย่างค่ะ Would you like to come to my house for dinner? เห็นไหมมันก็จะมีคำว่า house ที่อยู่ในประโยคให้เราเห็นว่าเราใช้ยังไง มี house ที่เป็นแบบ verb ใช้ยังไง อ่ะ ประมาณนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเวลาที่เรา search หาไปแล้วเนี่ย มันก็จะ save ไว้อยู่ข้างบนหัวเห็นไหม ซึ่งการ save แบบนี้ทำให้เราสามารถย้อนกลับไปดูได้ว่าตัวที่เราเคยหามา มันความหมายคืออะไร เราก็กลับไปดูได้ เดี๋ยวผมจะลองหาอีกคำหนึ่ง เอาคำว่าอะไรดีนะ เมื่อกี้คำว่า house ใช่ไหม เอาคำนี้ละกันค่ะ นี่คำนี้อ่ะคำนี้ เดี๋ยวก่อน บางทีมันจะมีโฆษณาคั่นถูกไหมเพราะเราใช้แบบฟรีอ่ะเราก็ออกเสียงอันนี้ได้
Garage.
Garage นะคะ garage คือโรงจอดรถอ่ะอันนี้ก็ฝึกออกเสียงตาม มีคำอ่าน มีการออกเสียง มีความหมาย อันนี้บอก a shelter or repair shop for automotive vehicles นั่นก็แปลว่าโรงจอดรถนี่แหละ เป็นสถานที่ที่เอาไว้ อืม เป็น shop สำหรับซ่อมนะคะ ซ่อมรถ ก็คือเรียกว่า garage โอเค เห็นไหม มันก็จะขึ้นบนหัวนะ เห็นไหมว่าครั้งแรกเราหาไปคือคำว่า house อยู่ตรงนี้เราก็เลื่อนได้นะคะ เนี่ยเป็นคำที่หาไว้ เราก็สามารถกลับไปทบทวนได้ด้วย ซึ่งตัวนี้ ตัวนี้สามารถแบบกดตรง speaker แล้วก็พูดออกเสียง มันก็จะหาคำศัพท์ให้ เช่นอุ่มพูดว่าอ่ะอันนี้ยังไม่ได้ตอนนี้ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าเราพูดเดี๋ยวมันจะออกเสียงมาให้เลย ถ้าเรากดตรงขีดสามขีดด้านบนนะ ตัวนี้มันก็จะมี word of the day แต่มันค่อนข้างเป็นคำศัพท์ที่เขาให้มาเห็นไหม May second first April thirty คือมันค่อนข้างเป็นคำศัพท์ที่ยากเราไม่ค่อยเจอ อุ่มก็ไม่ค่อยได้เข้าไปดูเท่าไหร่ แต่เขาก็มีให้ฝึก มีเกมด้วยนะคะ แต่เกมเนี่ยมันก็จะมีแบบ เอ่อ อันที่เราได้ฟรีเนาะ แบบเนี้ยแบบ อันไหนมันล็อกอยู่ก็ไม่ได้ก็ลองกด play ดู อย่างนี้คือต้นอะไร เออ เอาจริงๆนะอันนี้ไม่รู้อะ coriander basil rosemary มันจับเวลา เอานี้แล้วกัน เอาผิด rosemary มั่วมาก อันนี้คืออะไร guard heel tap คือค่อนข้างยากอะบอกเลยอะไม่ไม่รู้จริงๆ อ้าวดันถูก <laughs> ประมาณเนี้ยเราก็ฝึกได้นะ อ่ะอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เหมือนเราฝึกคำศัพท์อะเออพอละค่อนข้างยากนะคะ บางตัวนี้ไม่รู้จริงๆ exit quit exit exit อ่ะโอเค ก็มีคำศัพท์มีเกมให้เล่นมี word of the day มีแบบ dictionary ที่มัน save save คำที่เราเคยหาไว้ อันนี้อันนี้เป็นคำเหมือน เดี๋ยวนะลอง search ดู อ่ะ ก็ไม่มีอะไร โอเค อ่ะ อย่างเงี้ยค่ะ เราก็มา search ฝั่งนี้เนาะ dictionary ฝั่งนี้ก็เป็น thesaurus เป็นคำเหมือน คำเหมือนของคำว่า house มันก็กดเข้ามาดูได้ แบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นทั้งหมด สี่ แอปพลิเคชันที่แนะนำว่าถ้าเราอยากจะเก่งภาษาอังกฤษเนี่ย คือเราควรมี dictionary ในมือถือเพื่อที่เวลาเราเจอคำศัพท์เรากดหาข้อมูล ความหมายเราเปิดดูเรา save คำนั้นไว้เราจะได้จำได้ เราย้อนกลับมาดูเราทบทวนได้ วิธีการง่ายๆแบบนี้ก็สามารถทำให้เราจำคำศัพท์แล้วก็เก่งภาษาอังกฤษได้ค่ะ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะ ถ้าใครอยากจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวไหนเดี๋ยวอุ๋มจะพิมพ์ชื่อลงไว้ข้างล่างก็สามารถไปเข้าไป search ใน Google App ได้ แล้วก็ดาวน์โหลดกันมาได้เลยค่ะ วันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้อุ๋มลาไปก่อน สวัสดีค่ะ